ฝนตกแลงวานนี้ค่ะพี่น้องนะคะ เช้านี้กะมาพรวนดินให้ข่าเกษตรแดงใหญ่เฮาเนาะค่ะเนาะ ส่วนหนึ่งกะเอาหน่อมันไปขยายเพิ่มนะ ขยายเพิ่มหลุมปลูกนะ มื้อนี้ได้ 60 หลุมปลูกนะคะ เพิ่มไปอีกนะ กะแบ่งเอาหน่อนำต้นเก่ามันนี่แหละค่ะพี่น้องนะ นี่ที่มันแตกหน่อขึ้นมาแน่ ขายหน่อแน่ แล้วก็ที่เหลือก็คือเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปอีกเนาะค่ะ ขยายไปปีละเล็กละน้อยให้มันเต็มสวนนะคะ เพื่อได้ขายหน่อข่าคือเพิ่นเนาะค่ะ อาจสิบ่ได้ขายพันธุ์ข่า อาจจะไปขายหน่อข่าค่ะ เพราะว่าหน่อข่ามันเป็นอาหารอีสานเฮานะคะ กินกับป่นกับแจ่ว แกงนึ่งเนาะค่ะ ได้สารพัดนะคะ ประโยชน์นะ สำหรับต้นข่านะ นี่ก็พรวนดินนะ ให้เพิ่นนะ รับกับความชุ่มฉ่ำนะ สำหรับสายฝนนะ เพราะว่าเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะ ฝนก็น่าจะเริ่มมาเรื่อยๆ เนาะค่ะ พรวนดินใส่ปุ๋ยให้เพิ่นในจักเล็กจักน้อยนะคะ นะ กิจกรรมวันปิดเทอมค่ะ ก็สิปิดเปิดเทอมแล้วก็ต้องเร่งๆๆๆ เนาะค่ะ